มีหอยแบบว่าหน่อไม้หน่อยำหน่อไม้นี่ก็ ถือกระสอบไปใส่เลยหน่อไม้ลายแถวนะ
นี่เนาะ นี่เด้ขี้อันน้อยๆหนึ่งเนาะแล้วเขาก็ดึงถิ่ม คนคือบ่มีคนดี หกคือสลาม ขอให้เลยไปเอา
สบายดีพี่น้อง
แบบนี้ละ
มื้อนี้เราก็ได้แนวกิน แล้วนี้อันนั้นเนาะมื้อนี้เราเฮ็ด เฮ็ดฮอแล้วก็เพิ่นเฮ็ดฮอแล้วแล้วก็ไปเอา
สาหร่ายน้ำจืด
ไปเอาเถ้าหรือว่าสลายเนาะ แม่น้องวีเพิ่นกำลังเลือกอยู่เนาะเดี๋ยวนี้ เฮาสิเฮ็ดอันน่ะกินแลง
ลาบเทา
นี่สิให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆเนาะ
ก็สบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านเนาะ ตอนนี้กำลังเลือกเทาอยู่เนาะการที่เราเลือกนั่นก็คือการเลือกขี้เหงื่อเนาะ เลือกขี้เหงื่อขี้ยุกออก มันอยู่ในข้างอยู่ในเทา เลือกออกแล้วก็สีน้ำไปล้างอีก ไปหลับในละโทรศัพท์นั่นล่ะ เขาก็สินำเอาเทาไปล้างออกแล้วก็ ลวกซุกเนาะเทานี่ไปลวกซุกเอา อันนี้แม่นขี้เหงื่อที่เฮา ตอนใหญ่ที่มันค้าง เฮาล้างออกบ่ได้เนาะ นี่เนาะการเลือกเฮาก็สิเห็นแบบนี้เนาะ เฮาสิขยายออกแบบนี้เนาะ อ๋อเหลือมงามอีหลียุบๆเขาก็บอกแล้วเปิดไฟแล้วมันสิหุงเก่าเฮาสิเบิ่งแบบนี้ ถ้ามีขี้เหงื่อเฮาก็สิแนมเห็นเฮาก็สิดึงออกละ นี่เด้แบบนี้เนาะขี้เหงื่อ นี่เนาะ นี่เด้ขี้เหงื่อน้อยๆหนึ่งเนาะแล้วเฮาก็ดึงถิ่ม เบิ่งแบบคักๆเลยนะ แบบนี้เนาะ ขี้เหงื่ออะไรบ่ให้เล็ดลอดเลยแหละแม่น้องวิสิเอาออกให้เบิดเลย เฮาสิเบิ่งคักๆเนาะ อันนี้เฮาเอาเท่าน้ำไหลเนาะ อยู่ใต้พายประธานบ้านเฮาเองนี่แหละเนาะ แต่เก่าก็สิเคยไปเอาอยู่เท่าน้องเนาะ อันน้องอัน บอนเฮาไปเอาแมงซ้อนพี่กายนะนะ แต่พี่กายนี่บ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ไปเหยียบเอาแมงซ้อนม้วนม้วนในบอนที่ไปเอาแมงซ้อนนั้นได้ เท่าเนาะพี่น้องได้เท่าหลายๆมีเท่าหลายก็ไปเอาแมงซ้อนเอาเท่าเลย นี่เฮาสิตีออกไปนี่ก็สิเบิ่ง
โอ้ยผู้ได้นะบ่อายนะสาวจังซี่บ่นะ
ปิดก่อน
พ่อแล้วสัตว์นี่
สบายดี
สบายดีพี่น้อง มาเวเอาเทา
สบายดีพี่น้อง บึงบึงเมียน้องหวีอันนี้
มาเวเอาเทา
เลือกเข้า มันเป็นมันเป็นน้ำไหลจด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 ไปมันก็สิเป็นวัง
พ่อแล้ว
เป็นเก้าเฮ้
พอแล้วบ่
บักลายหนึ่งหนะเอาให้มันเบิด
อู้กินบ่เบิดดอกพ่อ
เจ้าเจ้าก็เอาไปเผื่อเขาเจ้าให้ดิ
เอาเมื่อละใส่เกลือแล้วทอด
อร่อย
อร่อยคนนะจังหน่อยก็ผ่านกดแล้ว จังหน่อยก็ผ่านแล้ว
ไป
มาแล้ว
เมื่อเฮาสิเลือกบ่ได้เลือกเทา
แน่ชาวนางเบิ่งไฟกล้องเด้อแนมหาเท้าผัดบ่เห็นหุ่งซับ
ใช้ใช้เสียง
บ่เห็นหุ่งได้น่ะ
เบิ่งหานางเบิ่งหาให้เบิ่งนะ กระปูน
บ่ได้เห็นหุ่งในมืดคืออยู่เลย
โอ้ย โอ้ได้เต็มของ
เพิ่นมาน
เออ
คุดคุดกระปูคู่หนึ่งนะได้กระปูสองตัวได้กบตัวหนึ่ง
เอา
สนาง
เออ
เป็นมาน
คักเนาะ
กระปูซ้อนกัน
ตัวใหญ่เติบได้ตัวใส่ซ้ำนี่กูได้
เออ ไม่คักแล้วเอาว่าจะกินกาแฟ
กินแล้วล่ะ
เนี่ย จะกินอะไรเลยวะ
กินมาลาย
ดีไหมไง
สบายดี
ใหญ่เหลื่อมตาพี่น้องไม่ใหญ่กระจิ้มหอยสีใส่ลาบเท้าเนาะ นี่หัวหอยเพิ่นนี่เนาะ อันนี้หมากหอย
หมา หัวหอย
เอออันนี้หมากหอยเนาะหอยจูบอันนี้เนาะ อันนี้หัวหอยจูบอันนี้ อันนี้ไม่ใหญ่จิ้มหอย ไม่ใหญ่นั่งจิ้มหอยอยู่ตอนนี้เนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งตอนต่อไปอีกเนาะสิ
สบายดี
อืม
ดีดอ
น้องวีก็จะมาจิ้มหอยบ่ล่ะ
ว่าว่าว่าชื่อ
โอ้เป็นวัด
น้องเป็นวัด
เป็นวัดตาลุตนเนาะเป็นวัด เดี๋ยวเราเบรกไว้ก่อนเนาะ นี่ก็เป็นต้มปลาดุกเนาะ อันนี้มีต้มปลาดุกตัวนี้จะสิใส่อันนั้นรับเท่าบ่
ลาบเทา
อืม
เออสลัดเทาตัวนี้ต้มให้อัน
ต้ม ต้มตัวนี้กินแจ่วกินกับข้าวบ่
บ่ให้บ่าวไว้กับพอทอง เขาเจ้าเป็นกระเพาะสองคน กินต้มปลา
มักพริกนี่ได้ค่ะ
ผิกน้ำไว้กัดลูกโดด
นี่หอยก็สิใส่ลาบเทากันเนาะ อันนี้เครื่องลาบเทา มีหมากแข้งขมหมากแข้งโหลนมะเขือสุกมะเขือดิบหมากถั่ว ผักหอมเนาะ อันนี้เท่าตัวนี้ที่แม่นลวกแล้วบ่
เรียบร้อย
จะลวกเบิดบ่หรือบ่เบิดนี่
หมดแล้วเนาะ
คือป้านว่ามันบ่พอมันหน่อยเออป้านว่ามันหลายลวกแล้วก็บ่เห็นหลาย
บ่หลาย
ใช่นี่เนาะ
ตอนแม่แลล้างทำบ่ได้มาเบิ่งเนาะ ตอนนั้นพอไปทำธุระส่วนตัวก็เลยบ่ได้มาเบิ่ง ตอนเราล้างเทา
ฮ้อนฮ้อน
อันนี้สิป่นนั่นนะเนาะ มื้อนี้
ขี้มันทำบ่เอาใส่เลย
แม่เฒ่าเตียงกับเซาแตกเพิ่นกา มาขอเทาเมื่อละมาเพิ่นเห็นเฮาไปเอาเทาเพิ่นก็เลยมาขอเทาขอมาแข่งมาเครือนำเนาะ เพิ่นเอามาลาบ
สุเพิ่นนั่นอันนั้น ไปขุดกระปูมาใส่ พอดีห้าวนี่ บัดนั้นนะบ่แข็งแรงเขาซะนางขุดกระปูบ่เทิง มันขำละ
อันนี้สิป่นใส่เทาเนาะป่นใส่ลาบเทาเด้ ตำมักพริกใส่แจ่วว่ะ
บ่เฮ็ดเฮ็ดแจ่วมันเด้
ใบกลางมันออกไม่แลใบกลางออก
เอาออกก่อน ได้แล้วหนึ่ง
มาทำที่แท่นแม่น้องวิ กระช่อง <laughs> เห็นดีแล้วหาก็มาแต่ผูกงัวเนาะ งัวลอยขับป่าหาก็ออกมาเนาะลงผูกงัว ถ้ายังเขาหัว รับเท่า
พอ บ่ใส่หลาย
พาโท กับ แข้งคม หมอเฮาก็มากองก้นใช้ดำกระตูอยู่พี่น้อง
<laughs> บังบ่
คนนั้นที่ยังก็กบหรือปลา
จะป่นบ่แม่
ปลาดุก
ปลาดุก ได้เบิ่งอันนี้ก่อน แบบนี้เนาะปลาดุกพัน
อ้าว ปลาดุกตัวหนึ่งนะจะเอาใส่ลาบเทาบ่แม่
ตัวหนึ่งไว้พอทองพอไว้
ป่นหนีเนาะ
พอสองคนนี่ เป็นกระเพาะ ก็เลยบ่ได้กินละข้าว
เสียดายของแซ่บจำพอเอ้ย
อ้าวเหลือแต่โคกว่านี่
อืม
ตักมาถิ่มลงพี่มันเละพี่น้อง อ่าตัวเคี้ยวอย่างเนาะ
บ่ทันพี่น้อง
นี่ อัน
บ่ไว้ก็บ่ทันแม่แล
เท่ากับเคี้ยวบ่เฮี้ยงบ่ได้แต่ว่าในเขาในกล่องเนี่ยเคี้ยวมันฉ่ำเลย ฉ่ำน้ำมหาสมุทรเลย
คือเพิ่นเคยเห็นเนาะค่ะ
มีโทรทัศน์อันนี้
โอ้ย
เห็นในโทรทัศน์
ในโทรทัศน์เฮาเห็นกะก็ยังหันมัน อิหยังวะ
อันนี้คือซีเมนต์บอลค้างปลาเนาะ
อืม เบิ่งตรงนี้
อ่ะ ก่อยแล้ว ยังท่านได้ใช้เครื่องเครื่องไฟมันสีแบบว่าแขนน้ำตัด
อันนี้นะป่นปลาเด้อพี่น้องใส่เทาจะเป็นหน้าตาแบบนี้แหละเฮาสิใส่แป้งนัวลงไป พอ
รับรองไม่ได้
รับรองว่านัว
เครื่องปรุงนี่เนี่ย อัน หอมบัวแล้วก็ ผักเสริมแล้วก็
อันนี้นะคือหอย
อู้
หัวหอย
แล้วก็หอย
ซื้อมาจากบ้านหน้ากระทะ กินอยู่สามมื้อห้าห้ากะสิเบิดมื้อนี้หรือว่ายังอยู่บ่ฮู้
หมด
หมด
เสียงตับมื้อนี้แล้วเอาไปเมืองโซนใหม่หากันซื้อมาใหม่อีก ถ้าหามีเงิน
จักพันพอ
ถ้าเรามีเงินเราสิได้ไปอีกบ่
<laughs> ฮะ อ่า
จักพัน
อ่า
บ่บ่แม่นว่าอันนั้นมักไปซื้อไก่เนาะพี่น้อง
หอยนะ
มัน
หอยเท่านั้นแซ่บๆมันก็ตุ้ย
มันได้หลายพี่น้องมันตุ้ย
อ่า
หอยบ้านปากช่องก็ได้คือกันคันหนึ่งคันเงินหลายก็ได้หลายคือกัน
แต่ว่า
เขาอยากไปงมเด้ ฮะ
เงินหน่อยก็เลยได้น้อย
ปลากระไรอยู่บ้าน หน้ากระทะ แถวน่ะเขาเจ้านี่ว่าเขาเจ้าไปหาเนาะมันสิเป็นตลาดแรงยามมื้อแลงเขาเจ้าก็เอามา เอามาขายแม่ค้ากันเจ้าก็ก
ตลาดแรงก็เอามา
ชิบชิบชิบ
ก็สิมีปลา
เพิ่นหามาไหวหายเลย
อืมมีแต่ว่าหาเงินไปซื้อเฮาก็ได้
อืม
คันบ่มีเงินก็บ่ได้กิน
คันเฮามี คันเฮามีลุงไอ้สอนหลายๆเฮาก็ได้หลายเนาะ
<laughs>
ให้เขาชิมมึงด้วย
เป็นจั่งใด
ยังบ่แซ่บ
ยังบ่พอหอย
ไม่ใช่ บ่พอยัง
บ่มีเกลือ
ใส่
ซื่อๆอยู่
ใส่เกลือลงไป
บ่พอเกลือ
แทนแทนแทน โอ้ยสมาชิกก็มาหุ่มกินอยู่บ้าน
เค็มแน่ๆบ่ พอ
ใส่เกลือลงไปแล้ว
เฮานี่อยากลองชิมอยู่
อ่าใส่เกลือเข้าไปใส่ผงนัวเข้าไปแล้ว ใส่เครื่องลงไปแล้ว อ่า
สีเขียว
นี่มีพอลองจอยนำมานี่ แพนด้า
สบายดีไหม
สบายดีพี่น้อง
<laughs> แพนด้าแพนด้าตั้งแต่อยู่แน่นะผม อ่าตุ๊กตาแล้วก็เป็นนั่น
ยันถือลูกโดด ลูกโดดบ่มีแต่ว่าแม่
เด้อพี่น้องเอ้ยสบายดีกินข้าวนำกันเลยกับลาบเทา
มากินข้าวแม่ลาบเทาใส่หอย
ปลาหัวหอยคือปลาลายแท้น่ะ
ลาบเทาเด้ อ
อืม
แทนกินอันนี้เด้อ
สบายดีนะคะ
ลูกกะปิมากินข้าวไหมลูก
อืม
แซ่บบ่แม่ใหญ่
แซ่บแซ่บ ลาบเทายำเลย
เชี่ยว เงิน
ปกติมีแต่ลาบมันเป็นย่างคนบ่เป็นไง
อืมลาบเทายำแรง
แกะเจยบ่แม่เดือนหนึ่งเดือนสองมีเท่าลาบเลย
เอา
นี่
สบายดีพี่น้อง มื้อนี้เฮาสิมากันอีกรอกับลาบเทา
กัดมึงดูฮะเอาแช่นแบบกินกระปุ่นมึงดู
โอ้ยให้ละส่วนลาบเทาก่อนยังเห็นว่ากัดมาพริกกะ มากัดมาพริกก่อนมันก็แสบไหลก่อนละ มาเด้อไปมาซ่า บ่ได้กินหัวหอยแม่พร้อมกินเบิด
เอ๊ะเขายังเขายังมือ
ไป
อืมอืมอืม กินแล้ว
ฮะ มาสิกัดพริก
เดี๋ยวมาแม่
มาสิกัดไปด้วย <laughs> เอาเราไปกินพี่ดูอะไร
อ่าซอบมือได้เดียวนึงหาซอบกับบ่กินเทื่อ
ช่องใกล้ใกล้ มากินกันนะกินแบบนี้แบบนี้
บ่ซ่อมอันไม่พองเนาะ ผมไม่ใหญ่อันนี้ มาเลยกิน อะยังอิยัง เดมพริกเฮ็ดยังเดียวนี่ อย่ากัดมาพริก
กิน
เดี๋ยวทีนี้มาไปสิยำกินปลาดุกปลาทัวให้เบิ่ง <laughs> เอาเอาเล่นชื่อ หัวใหญ่ปานนี้มันค่าข้อเนาะพี่น้อง อืม ยังมาถามน้ำจำได้นี่
แซ่บพี่น้อง ถ้าใครอยากรู้จักว่างเข้าเราไปเบิ่งคลิปสาวลาวเด้อพี่น้อง อยู่คลิปสาวลาวคนมันน้อง
นี่เลย
คือ หม่องถ่ายทำคือ
ไปภายในรถ
จะพายน้ำนุ่น ตอนตัวเองล่มมันบ่ได้ซ้ำพี่น้องบังเอิญตัวเองซื้อก็มันบ่ได้ซ้ำ <laughs> หัวจะกระเทียมกลุ่ม
บ่ได้ถ่ายเด้ตอน
สบายดี
สบายดี
เพราะว่าแม่แร่บ่ได้ สบายดีก็
ล่มจนหัวเขาแตก
ข่อยเพิ่นเอาเท่าเด้ข่อยก็บ่ได้ถ่ายแล้วเนาะ
กินข่าวเด้อพี่น้อง น้องกับบ่ทายเอาแม่พ่อมือลบปางนางอยู่นะเนาะ
กล้องอยู่นั่นแม่พ่อ
เฮาก็เมาแต่น้ำเฮา
น้องวิก็
น้องหวีได้ไล่ไล่
น้องหวีก็เอา
เท่า
เท่ากัน
พี่น้องพี่น้อง
น้องวิก็เอาเท่าคือกันเนาะ
น้องน้องหวีได้เท่าบักลายผดว่าไปลมเท่าออกว่า
โอ้ยเสียดายเนาะ
ให้งาก
เสียดายเนาะ
เหล่าคนตัวเอง
ไงอ่ะให้งากอ่ะเมื่อตำทาง
ไหนน้ำเท่าบ่
เมื่ออื่นเรา
ให้ปัญหาอืม
มือยังไปหาอยู่
เฮาเนี่ยไหน
ติดใจบ่
ให้ไปหาดูค่ะ
อยากไปหาอยากกิน
อืมเจะติดใจ
ในห้อยหลายๆคนเด้อจึงไปหา
ให้เออผู้ไปงมหอย
ขมนะยังขม น้ำแกงขม
อย่ามาแกล้งคมก็ต้องคมมาเนาะ
หมามีเด้
ยิ้ม แบบมัก
มีผู้บ่ป้าบ่วงเลยเนาะมีผู้
วิตามินขึ้นนะเด้เราถ้าถ้าไก่บาดไม่เช้าเหรอ
บ่ป้าบ่วงเลยเนาะ แซ่บแห้งบ่
ได้ค่าคิวอะยังเรา
ปัวเหรอมันจะปัวลำไส้ ลำไส้บาดมันสิหอม